เปิดตัวเราเตอร์เกมมิ่ง AI ที่น่าตื่นตาตื่นใจ การเปิดตัว ROG Rapture GT-BE19000AI ของ Asus ทำให้เกมมิ่งเป็นหัวข้อสนทนาที่ร้อนแรงในวงการไอทีการนำเทคโนโลยี AI เข้ามาในเราเตอร์เกมมิ่งเป็นครั้งแรกในโลก และเป็นที่สนใจมากในบริบทนี้ เราเตอร์นี้มีคุณสมบัติที่เป็นเหตุให้เกิดความตื่นตะลึงพร้อมกับ Wi-Fi 7 ที่รองรับคลื่น 2.4 GHz 5 GHz และ 6 GHz ซึ่งมีความเร็วสูงสุดถึง 19 Gbps ทำให้เหมาะสำหรับการสตรีมวิดีโอ 8K หลายจอพร้อมกันหรือเล่นเกม eSports โดยไม่มี lag ด้านพอร์ตเชื่อมต่อก็ไม่ต้องพลาดมี Ethernet 10G 2 พอร์ตสำหรับ WAN และ LAN พอร์ต 2 5G 4 ช่อง และพอร์ต 1G 1 ช่องทำให้สามารถรองรับความจุสายได้ถึง 31 Gbps และรองรับ Link Aggregation 20 Gbps ที่เพิ่มความเสถียรสูงสุด จุดเด่นที่สำคัญคือชิป AI ที่มีความสามารถแยกต่างหากพร้อมกับ CPU หลัก 4 คอ 2.6 GHz RAM 4 GB DDR4 และหน่วยความจำ 32 GB ทำให้สามารถรัน Docker Engine ได้โดยตรงและติดตั้งแอปคอนเทนเนอร์อย่าง Home Assistant FreeGig หรือ Taka ได้โดยไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์แยก Asus ย้ำว่า GT-BE19000AI เป็น Edge Computing Device ที่ยกระดับเราเตอร์เป็นศูนย์กลางสมาร์ทโฮมด้วย AI ช่วยจัดการอุปกรณ์ IoT ตรวจจับวิดีโอเรียลไทม์ กรองโฆษณาและมาแวร์ และมีโหมดประหยัดพลังงาน AI ที่ลดการใช้ไฟฟ้าถึง 46%เมื่อเครือข่ายไม่ใช้งาน ฟีเจอร์เกมมิ่งครบครันกับ ROG AI Game Booster ที่ใช้ AI จัดลำดับทราฟิกลดดีเลย์สูงสุดถึง 34%จากการทดสอบของ Asus รองรับ AiMesh สำหรับขยายเครือข่ายทั้งบ้านและ Triple Level Game Acceleration ที่ทำให้เราเตอร์นี้เหมาะสำหรับเกมเมอร์ที่ต้องการประสิทธิภาพระดับเซิร์ฟเวอร์ แต่ที่น่าสนใจคือราคาของเราเตอร์นี้ที่มาถึง 899 ดอลลาร์ หรือประมาณ 33,000 บาททำให้เป็นเราเตอร์ราคาสูงสุดในตลาด แต่ก็เป็นการลงทุนเพื่อประสิทธิภาพและประสบการณ์เกมที่ดีที่สุด คุณคิดว่าเกมเมอร์ต้องการเครื่องมือเช่นนี้หรือไม่ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการนำเทคโนโลยี AI เข้ามาในเราเตอร์เกมมิ่ง มาแบ่งปันความคิดเห็นกันในกลางคนรู้จักกันได้เลย